เล่นของเล่นแต่เช้าเลยโอ้โห อะไรเนี่ย จะพาใครไปไหนนี่
บูบี้
ฮะ
บูบี้
บูบี้โอ้บูบี้เป็นน้องหมาใช่ไหมนี่
ไม่บูบี้เป็นคน
เอาน้องอะไร บูบี้เป็นคนเอา โอ้โหจะพาน้องไปไหนลูก
นั่งรถ
นั่งรถ จะไปไหนทีนี้ หืม
ไปขายต่อ
ไปขายต่อขายอะไรคะ
ขายขนม
ขายขนมโอ้เก่งแต่เนาะ โอ้โหนี่เครื่องอะไรมั่งนี่มีอะไรบ้างนี่
เชือก ติดเชือกไว้อยู่อาหาร
โอ้ โห รถ รถจักรยานพ่วงเหรอนี่ ใช่ไหมคะ โอ้โห <laughs> จักรยานพ่วงหนูนี่โอ้เท่จังเลย มีอะไรบ้างลูกจะขายอะไรบ้างคะ หืม
ช้อน
ช้อน
อาหาร
อาหาร
ปู
ฮะ
ปู
ปู
อันนี้คืออาหารบา
อาหารบาทแบบเลยเนาะมันเนาะ อ๋อทำให้ดูที่ทำให้พ่อดูหน่อย จะทำอะไรขายนี่
จะทำไข่เจียว
ไข่เจียว อ่ะตีไข่แล้วใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ตีไข่หมุน
ตีอะไร
หมุน
หมุนอ๋อหมุนหมุนอยู่ โอ้เอาเอาบูบี้ไปเป็นเพื่อนใช่ไหมนี่โอ้มีเพื่อนด้วยโอ้เป็นรถจักรยานพ่วงโอ้โห จักรยานพ่วงนี่นี่นี่เท่มากเลยค่ะ
ต้องใส่อย่างนี้ด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะค่ะ จักรยานพ่วงนี่เท่มากเลยค่ะ
มีที่นั่งตรงนี้ด้วยสามารถคนนั่งได้ด้วย
โอ้คนนั่งได้ด้วยโอ้จะซ้อนกันไปกี่คนเนี่ย
ก็นั่งไปกี่คน
กี่คนเนี่ย
ให้บีนั่งนาน
ให้บูบี้นั่งหน้าเอออ่ะ ให้ใครนั่งอีกเอาใครซ้อนท้ายอีกเอา
เอา เอาเอาอันนี้เอาอันนี้ บีนั่ง
เอาบูบี้นั่งดีๆ <laughs> ระวังบูบี้ตกเจ็บนะ อันตรายนั่นน่ะ ระวังบูบี้ร้องไห้นะ
เดี๋ยว คุณพ่อตะกร้ามาให้หน่อยก็แกงแกงออกด้วย
เอา
คุณพ่อมาวางไว้ใกล้ๆหนู
โอเคอ่ะโอเค เอาบูบี้จะหัวจะสักแล้ว
มันกับเชือก
<laughs> อะไรเออเอามัดเชือกหรือลูกนะ โอเค
ให้บูบี้ด้วย
โอ้โหเชือกก็เชือกวิเศษด้วย โอ้โห แน่นอนจริงๆอ่ะนี่นี่มีเชือกวิเศษ <laughs>
ว้าว แน่ แน่
นี่เหรอคะท่าขับรถเหรอคะเอามอเตอร์ไซค์หรือจักรยานคะเนี่ย
แน่ แน่ใจ
มอเตอร์ไซค์โอ้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างโอ้โห
แน่ แน่แน่
โอ้
แน่
ของแท้เลย
แน่
นี่นี่นี่
จอดีกว่า
จอดดีกว่าจะไปไหนต่อทีนี้
ไปสถานีตำรวจ
ไปทำไมคะ
ไป
จะแจ้งจับใคร
เจอ แจ้งจับโจรคนบ้านของหนูค่ะ
เอาคนบ้านของหนู
โจรอยู่ในมุ้ง
โจรอยู่ในมุ้งเหรอคะโอ้โหโอ้โจรมันไม่หนีเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็เลยขับรถหนี
โอ้หนูขี่รถ เอาขับขับเร็วๆนะเอาขับเร็วๆ
เงี้ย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  เงี้ย
อ๋อสวัสดีค่ะจบแล้วคลิปนี้สวัสดีค่ะ เร็วๆสวัสดีค่ะ